สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็ออกมาแล้วครับหนึ่งตัวครับ ปีนี้เป็นลูกของไอ้ขุนทั้งหมดครับ ทั้งชุดเลย กำลังจะกินนมนะครับ อันนี้ก็อายุประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ประมาณหนึ่งวัน กินนมคนเดียวนะแม่เป็นเลี้ยงดีนะ ถุงทองนี่จะเป็นควายที่ดูแลลูกดี ก็ได้ตัวแม่ครับเหมือนเดิมครับถุงทอง ให้ลูกตัวแม่สี่ตัว ตัวแม่ทั้งนั้นครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกไอ้ขุนมันก็จะได้เปรียบเรื่องแข้งขานะ แข้งขามันใหญ่ น้ำหนักน่าจะอยู่ที่ประมาณสามกว่ากิโลครับ อุ้มนี่ ลูกผมน้ำหนักสาวเหมือนกัน แต่ว่าเวลาอุ้มนี่ความรู้สึกก็ต่างกันพอสมควรครับ อุ้มคนกับอุ้มควายเนี่ย ควายนี่น้ำหนักก็จะน่าจะเกินสาวไปสักน้อยหนึ่งครับ ประมาณเท่าสามเท่าสี่อย่างนี้ราวๆนี่แหละเฮ้ยคางครับ คางลูกมัน มันไม่อยู่ ลูกมันก็จะตัวใหญ่หน่อยนะ ตอนเกิดนี่ผมไม่ได้มาครับ ผมไม่ได้อยู่ แล้วก็ป้าลูกไปอุดฟันครับ ไปโรงพยาบาล สังเกตว่ายังกินนมยังไม่ค่อยเก่งแต่ได้แต่ลิ้นก็ยังไม่ค่อยซากแต่ลิ้นควายกับลิ้นงัวมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ ลิ้นควายเนี่ยมันจะสากน้อยกว่า มันต้องใช้เวลาครับ แต่เรื่องกินนมนี่กินคนเดียวได้แล้ว ก็ไม่ต้องห่วงครับ ในคอกควายก็จะแห้งแห้งกว่า ช่วงนี้ก็จะมีฝนตกลงมาอยู่ ก็จะเหลือแฮมสองแม่นะ ที่จะเกิดไล่เลี่ยกัน ก็คือถุงเงินแล้วก็แม่หนุนครับ ผมก็บ่ค่อยได้มาเลย ช่วงก่อนก็เมื่อยครับ เป็นไข้ ติดกันกับลูกครับ ลูกไปติดมาจากโรงเรียน นี่ก็ลูกของถุงทองนะ นี่น่าจะพรรษาครับ นี่นะ ตัวใหญ่ละ ควายหันหน้าน้องครับ ประมาณ เก้าเดือนสิบเดือนละ นี่ ตัวนี้เป็นน้องมัน สะดือนี่ก็ ผม ส่วนใหญ่แล้วผมจะบ่ค่อยได้ตัดครับ วันนี้ก็ เอาลงน้ำ มันเอาลงน้ำครับ ลงน้ำทุกวันทุกวัน เหมือนเขาได้ล้างแผลตัว เดี๋ยวก็จะรุดไปคนเดียวครับ ประมาณ สี่ห้า วันก็จะรุดไปเอง ถ้าเรากังวล เรื่องความสะอาดเนาะ มันก็เอายาหมู่ ตัวนี้ก็เป็นลูกของแม่ขุนตัวแรกครับ ที่มาอยู่นี่นะ ตอนนี้ก็ใหญ่แล้วนะ หลังจนแล้วนะ ต้องตัดไม้ออกหื้อเลย มันก็ปิดคอกแล้ว มันอยู่กับแม่ละ ถามว่ามันเจริญเติบโตดีก็ก็ดีอยู่ครับ ถ้าเทียบกับควายรุ่นเดียวกัน นี่ก็สูงประมาณสัก ร้อยสิบ ร้อยสิบห้าได้อยู่ ใหญ่อยู่ อายุก็ประมาณสิบเดือน สิบเอ็ดเดือน มันเป็นควายแม่นะ ป่อมันเนาะ อืม ข้อดีของควายผู้นี้ก็คือ ต่อให้มันบ่หันผมเป็นเดือนๆครับ เวลาปิกมาก่อนเนี่ย มันจะเหี้ย มันก็จะดมดมดม มันก็เลียเลียเลีย มัน มันจะบ่เหมือนควายตัวอื่น ถ้าเป็นควายตัวอื่นเนี่ยบ่ค่อยให้ยุบ เพราะควายปูใหญ่นะ ควายปูคุมฝูงนะ อันนี้ก็เป็นควายแม่สาว อายุประมาณสองปี เดี๋ยวแหมสัก ประมาณปีหน้าครับ ปีหน้าน่าจะ ประมาณ ช่วงหน้าฝนปีหน้าน่าจะได้ผสม เพราะว่า ตอนนี้ยังน้อยอยู่ นี่ก็เป็นลูกของถุงทอง ตัวนั้นก็ลูกของถุงทอง แล้วก็มีถุงเงินเนี่ย ถุงเงินนี่ก็ คงจะเกิดยากน้อยครับ บ่น้อยซ้ำมันก็ เกิดยากพ่อง นี่นะ เริ่มยุบแล้วครับ แต่ว่าเขาเป็นควายสาวมันก็จะดูอ้วนนะ ดูยาก นี่ นี่ก็เริ่มยุบละ ท้ายยุบ แหมสักประมาณสองติดครับ เต็มที่เลยนะ ประมาณสักสองติด น่าจะได้จักออกกัน วุ่นวายอยู่ เพราะว่าเป็นควายลูกแรก แล้วก็ผสมกับลูก ของไอ้คุณด้วย ลูกมันตัวใหญ่ครับ มันออกมา มัน ออกมาก็คือหัวเนี่ย หัวจะ หัวจะติดตลอดเลย หัวมันใหญ่ หัวจะติด ถ้าหัวหลุดออกได้ก็บ่มีปัญหาครับ แม่มันก็จะเบ่งออกได้อยู่ ส่วนใหญ่แล้วจะติดที่หัว ตัวแม่ที่ตัวใหญ่โค้งใหญ่อย่างของแม่มองก็เหมือนกัน ก็จะติดหัวเหมือนกัน ตอนนั้นดึงออก ส่วนใหญ่จะติด ฝนก็เริ่มตกมาแล้วครับ ควายก็จะ หนาวหน่อยนึง อากาศก็ชื้นด้วย เมื่อคืนก็มียุงหนักอยู่ครับ ยุงตอม คนเฒ่ามันก็สุมไฟให้อยู่นะ ถ้าผสมยุงมันจะเข้า สุมไฟควายได้นอนหลับสบายอยู่ ถุงท้องก็อ้วน อ้วนพอประมาณครับ เลี้ยงลูกไปให้มันสัก สี่เดือนห้าเดือนนี่จะผอมละ เริ่มผอมเลย เข้าหน้าแล้งกำ ลำบากครับ เรื่องการเลี้ยงลูกนี่บ่มีปัญหานะครับ มีปัญหาเรื่องอาหารการกินช่วง ลูกกำลังจะใหญ่นี่แหละ ตอนนี้ลูกมันน้อยอยู่ เรื่องพัฒนาการลูกถุงทองนี่ไม่ต้องห่วงครับ ทุกตัวนี่สมบูรณ์อ้วนแข็งแรงครับ ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองนะ ดูสภาพครับ อันนี้กินกันหญ้านะบ่มีเพียงแห้งเลยช่วงนี้ มันก็อ้วนปกติครับ <coughs> ทุกตัวครับ ลูกถุงทองจะทรงเดียวกันหมดเลย ตัวนั้นก็เหมือนกัน ทรงเดียวกัน ตัวปุ้นก็เหมือนกัน <coughs> อันตัวนี้เป็นลูกของแม่หนุน อุ๊ย เฮ้ อากาศมันเย็นครับ เดี๋ยวสุมไฟให้ควายกัน มันบ่ค่อยควัน หินจะเข้า ตัวนี้เป็นลูกของแม่มอง ลูกแม่มองก็ตัวใหญ่นะ ตอนเอามานี่ แม่เมียงนี่จะตัวน้อยกว่าออมสินครับ แต่ตอนนี้นี่ ออมสินนี่ตัวน้อยกว่า แม่เมียงครับ อุ้ย